สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านใกล้ตลาด ในเขตเทศบาลตำบลจักราช แปลงละ 100 ตารางวา มีทั้งหมด 5 แปลง ในพื้นที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส.3 ก ครุฑเขียว เนื้อที่แปลงละ 100 ตารางวา มีทั้งหมด 5 แปลง ที่ดินอยู่ติดกันทั้งหมด แบ่งซื้อเป็นแปลงก็ได้นะครับ ที่ดินของเราจะมีหน้ากว้างติดถนนสาธารณะแปลงละ 16 เมตร ยาว 25 เมตร ถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนดินกว้าง 6 เมตรครับ ที่ดินทุกแปลงจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้ว อยู่ในเขตเทศบาลตำบลจักราช สามารถขยายเขตประปาเข้ามาได้ บริเวณใกล้เคียงจะเป็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 177 เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 226 ถนนเพชรมาตุคลาเข้ามาเพียงแค่ 450 เมตรครับ อยู่ห่างจากสำนักงานที่ดินอำเภอจักราช ที่ว่าการอำเภอจักราช ตลาดสดเทศบาลจักราช ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นและซูเปอร์มาร์เก็ตมาเพียงแค่ 1 กิโลเมตร อยู่ห่างจากสถานีรถไฟจักราช 1.4 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลจักราชและโรงเรียนจักราชวิทยา 1.5 กิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ 40 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 280 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแบ่งขายทั้งหมด 5 แปลง บนเนื้อที่แปลงละ 100 ตารางวา เหมาะสำหรับมาสร้างบ้าน หรือซื้อเก็บไว้เพื่อสร้างบ้าน เนื่องจาก อยู่ในตัวอำเภอและเป็นเขตเทศบาล ใกล้กับศูนย์ราชการประจำอำเภอ ใกล้ตลาด และร้านสะดวกซื้อต่างๆ เข้าออกสะดวก และอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนเส้นหลักด้วยนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายเป็นแปลงเนื้อที่แปลงละ 100 ตารางวา มีจำนวน 5 แปลง ขายราคาแปลงละ 380,000 บาท สามารถทำสัญญาวางดาว 20,000 บาท ส่วนที่เหลือสามารถชำระได้ภายใน 6 เดือน จะชำระทุกๆเดือนหรือรอโอนครั้งเดียวก็ได้ ภายในระยะเวลา 6 เดือน และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งนะครับ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้นคุณภาคินพร้อมแล้ว จะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้าเรานะครับจะเป็นถนนสาธารณะนะครับ บริเวณนี้จะมีทั้งหมด5แปลงนะครับ แปลงละ100ตารางวา หน้ากว้างติดถนนแปลงละ16เมตรนะครับลึกเข้าไป25เมตรนะครับ ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อยู่ติดกับแปลงที่มีการถมดินไว้นะครับ แปลงนี้จะถมดินไว้ เนื้อที่เกือบ15ไร่นะครับน่าจะเป็น บ้านจัดสรรนะครับในภายภาคหน้านะครับ ของเรา จะเป็นที่บริเวณนี้นะครับ มีทั้งหมด5แปลงนะครับ แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับมีไฟฟ้า3เฟสนะครับผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลมาใช้ได้นะครับขยายเขตประปาเข้ามาใช้ได้นะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ที่ดินบริเวณนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับด้านนี้จะเป็นถนนเพชรมาตุคานะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226นะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ450 เมตรนะครับที่ดินของเราจะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลจักราช นี่นะครับด้านนี้จะเป็นถนนลาดถนนคอนกรีตนะครับถนนกว้างประมาณ6 เมตรนะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากตลาดสดของเทศบาลจักราชมา ด้านนี้นะครับจะเป็นตลาดสดนะครับของเราจะอยู่ห่างจากตลาดมาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนจักราชวิทยานะครับโรงพยาบาลจักราชก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ มีสำนักงานที่ดินนะครับมีที่ว่าการอำเภอจักราช อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นถนนคอนกรีตและถนนลาดยางนะครับ จะเป็นสำนักงานที่ดินนะครับของอำเภอจักราช ห่างจากนี้ไปประมาณ1 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะเริ่มจากบริเวณนี้นะครับ เสาสีแดงๆนะครับ ตรงเข้าไปจนถึง หลักเขตที่อยู่ด้านท้ายนะครับ อยู่ติดกับแปลงที่มีการถมดินไว้นะครับ หน้ากว้างแปลงละ 16 เมตรนะครับ ยาวมาจนถึงนี่เลยนะครับ เป็นแปลงที่1นะครับ ถัดไปก็จะเป็นแปลงที่2นะครับ หน้ากว้างเท่ากันนะครับ 16 เมตร ลึก 25 เมตร ยาวไปจนถึงด้านท้ายรถคันสีขาวของเรานะครับ บริเวณนี้จะมีทั้งหมด 5 แปลงนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 177 เมตรนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ ด้านนี้นะครับ บริเวณเสาไฟฟ้าบริเวณนี้นะครับ จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ออกไปยังถนนคอนกรีตได้นะครับ สำหรับด้านหน้าเรานะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีต เชื่อมไปยัง บริเวณด้านข้างปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ บริเวณ ถนนเพชรมาตุคานะครับ แปลงของเราจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับ เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างบ้านนะครับ อยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาลจักราชนะครับ ใกล้กับตัวอำเภอนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 1 กิโลเมตรแค่นั้นเอง แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายไว้ที่แปลงละ 380,000 บาทนะครับ สามารถทำสัญญานะครับ วางดาวอยู่ที่ 20,000 บาทได้นะครับ หลังจากนั้นมีเวลาให้ 6 เดือนนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ จะชำระเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ หรือจะรอปิดงวดครั้งเดียวก็ได้นะครับ มีเวลาให้ 6 เดือนนะครับ หลังจากทำสัญญานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ต้องการมีที่ดินนะครับสำหรับ สร้างบ้านนะครับ มีไฟฟ้าพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ